ที่นี่โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และด้วยขนาดที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ โรงเรียนจึงประกอบไปด้วยอาคารเรียน และสิ่งปลูกสร้างที่หลากหลาย เพื่อให้รองรับกับทั้งการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอาคารเรียน หอประชุม และสถานที่สำคัญต่างๆ ภายในโรงเรียนของเรา เริ่มต้นกันที่อาคารเรียนหลัก อาคาร1เอกวิมลศรี อาคารหลังสีม่วง ที่ประกอบไปด้วยห้องธุรการ ห้องของฝ่ายงานบุคคล ห้องการเงิน ห้องของผู้อำนวยการ ห้องสมุด ห้องศูนย์ดิจิทัลชุมชน และห้องประชุมขนาดเล็กที่ชื่อว่าห้องเกียรติภูมิ อีกทั้งยังเป็นอาคารเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ อาคาร 2 ทวีวิมลสาร อาคารหลังสีฟ้า อันเป็นที่ตั้งของฝ่ายวิชาการ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีทั้งห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนภาษาจีน และข้างอาคารยังมีวิหารพระสมณวัตรวิมล ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน และเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคน อาคาร 3 ตรีวิมาคาร อาคารสีเหลือง ประดุจสีของดอกทองอุไร เป็นอาคารเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ครบครันทั้งห้องดนตรีไทย ห้องเรียนดนตรีสากล ห้องนาฏศิลป์ และห้องเรียนของวิชาทัศนศิลป์ อาคาร 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และอาคาร 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยอาคาร 4 อาคารเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยห้องประชุมเสาวคน และห้องประชุมภูมิรัฐ อาคาร 5 อาคารแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมของกลุ่มงานคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วยห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องโลกศึกษา และยังมีกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โดยบริเวณใต้ถุนอาคารยังเป็นลานอเนกประสงค์ ที่ใช้ในการเรียนวิชาพละศึกษา ใช้ในการซ้อมกิจกรรม To Be Number One และใช้เรียนวิชาลูกเสือ อาคาร 6 อาคารคัมมาคโทนุสรณ์หรืออาคารหลวงพ่อใหญ่ อาคารเรียนขนาด 6 ชั้น ที่จัดได้ว่าสูงที่สุดในโรงเรียน เป็นที่ตั้งของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีห้องปฏิบัติการสารจำลอง มีห้องประชุมทองอุไร ห้องประชุมเธียเตอร์ที่มากกว่า 400 ที่นั่ง อาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษ มาคโทธรรมสาร อาคารหอประชุมขนาด 3 ชั้น ที่ชั้นล่างสุดจะเป็นโรงอาหารสำหรับนักเรียน ชั้นที่ 2 จะเป็นห้องประชุมอัญชัน และห้องของฝ่ายงานบริหารทั่วไป และชั้นที่ 3 จะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า ห้องประชุมสีตรัง และนอกจากอาคารเรียนหลัก ทางโรงเรียนยังมีสถานที่ต่างๆ ที่เป็นอาคารและสถานที่สำคัญต่างๆ อีกมากมาย เช่น หอประชุมจามจุรี หอประชุมสีชมพู ที่เป็นทั้งยิมวอลเลย์บอล และสถานที่เรียนวิชาพละศึกษา อาคารของฝ่ายงานกิจการนักเรียน ที่มาพร้อมกับห้องประชุมของมูลนิธิสมณวัฒน์วิมล โดมหน้าเสาธงหรือศูนย์กีฬามาตรฐาน มาพร้อมกับเวทีและเครื่องเสียงสำหรับกิจกรรมหน้าเสาธงในทุกๆเช้า และงานพิธีการต่างๆ ที่นักเรียนทั้งโรงเรียนสามารถเข้าร่วมได้ และยังมีศูนย์กีฬามาตรฐานแห่งที่ 2 หรือที่เรียกกันว่าโดมม่วง ที่เป็นสนามกีฬาตะกร้อ ห้องอินเทอร์เน็ต Resource Center ห้องปฏิบัติการเสาไห้สตูดิโอ สถานที่ที่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ แหล่งสืบค้น และห้องปฏิบัติการทางโสตทัศนศึกษาของทั้งครูและนักเรียน และโรงเรียนยังมีทางเดินทรงไทยยวน อันเป็นเอกลักษณ์ของทางโรงเรียน อาคารร้านค้าสวัสดิการ อาคารเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ที่มาพร้อมกับช็อปฝึกงานช่างต่างๆ โรงอาหาร SW Canteen โรงอาหารของทางโรงเรียน ที่เพิ่งผ่านการรีโนเวทให้สวยงาม พร้อมทั้งมีร้านมินิมาร์ทสำหรับนักเรียน ร้านขายน้ำจากทางเป๊ปซี่ ธนาคารโรงเรียน อาคารพยาบาล สนามกีฬา 60 ปีเสาไห้วิมล สเตเดียมสนามฟุตบอลของโรงเรียน ที่เป็นดั่งสนามเหย้าของทีมฟุตบอลของทางโรงเรียน สนามกีฬาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน ห้องน้ำ ห้องสุขาของนักเรียนที่ผ่านการปรับปรุงให้สอดคล้องและรองรับกับนโยบายสุขาที่มีความสุข และสุดท้ายคือส่วนของบ้านพักครู และแฟลตบ้านพักครู และพื้นที่ทำการเกษตร และที่นี่คือโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล สถาบันทางการศึกษาที่มีความครบครันในทุกด้าน จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะพัฒนาเยาวชน ให้เป็นบุคคลที่มีความสามารถ มีคุณธรรม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป